สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราด้วยนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะเชลซีถึงถิ่นด้วยสกอร์2-0นะครับจากการยิงของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ยอดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราและอีกลูกหนึ่งมาครับมาจากผู้พันของเราก็คือมาเตโอ โควาซิชนั่นเองนะครับขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการเปิดหัวครั้งแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024-2025 ด้วยนะครับเกมนี้เพื่อนๆให้คะแนนเต็ม 10 เท่าไหร่นะครับ ในเกมนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าบอสเป๊ปของเรานะครับได้ส่งผู้เล่นหลายคนลงนะครับหน้าใหม่นี่พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูอิสก็ดีนะครับหรือว่าทางด้านซาวินโญก็ดีนะครับเรียกได้ว่าซาวินโญนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการดวลตัวต่อตัวนะครับเจ้าตัวสามารถเอาชนะได้ 100% นะครับรวมถึงลิโก้รูอิสนะครับที่ลงมาแทนที่ของรุ่นพี่อย่างไคลวอลเกอร์ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลูกสกัดนะครับหรือว่าการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าหรือว่าการเติมเกมนะครับเจ้าตัวก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เจ้าตัวดันขึ้นไปสูงนะครับมักจะลงมาไม่ค่อยทันนะครับแต่ก็ยังดีนะครับว่าในแดนหลังของเรานะครับก็ยังช่วยกันซ้อนไว้ทันนะครับก็เลยทำให้แมนซิตี้ของเรายังคงเก็บชัยชนะต่อเนื่องนะครับจากฤดูกาลที่แล้วยังไม่แพ้ใครเลยนะครับตอนนี้นะครับแมนซิตี้ของเรานั้นกำลังเร่งหน้าทำสถิติและบอกได้เลยนะครับว่าในซีซั่นนี้นะครับ แมนซิตี้ของเรานั้นมีลุ้นแชมป์อีกถ้วยอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมแรกที่แมนซิตี้ของเราเปิดหัวในพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024-2025 ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับเอาละครับมาดูข่าวสารที่น่าสนใจหลังเกมการแข่งขันกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป๊ปลั่นเรือไหลโรดรี้ก็ชนะได้เป๊ปกัวเดียล่านะครับออกแนวปลื้มอกปลื้มใจลูกทีมที่บุกเอาชนะเชลซีได้ถึงถิ่นนะครับทั้งที่สภาพทีมนั้นยังไม่สมบูรณ์ 100% แถมมั่นใจด้วยว่าทีมของเราพร้อมทำลายสถิติเก่า หลังเกมนี้นะครับสามารถเก็บ3แต้มสำคัญได้โดยไม่มีโรดรี้แต่ยังมีมาเตโอโควาซิชนะครับเป๊ปได้กล่าวถึงทางด้านโรดรี้และมาเตโอโควาซิชนะครับเขาบอกว่าโรดรี้เป็นผู้เล่นคนสำคัญมากๆสำหรับเราดังนั้นการมีมาเตโอโควาซิชอยู่ที่นี่ก็สำคัญเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่มากประสบการณ์และเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเขาทำงานได้ดีเลยผมไม่ได้คาดหวังไว้จริงๆผมรู้ว่าคนเหล่านี้เขาทำอะไรได้บ้างแต่นี่คือเกมวันแรกและขาดการฝึกซ้อมฤดูกาลที่แล้วเราเอาชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ได้ดังนั้นนี่คือข่าวดีส่วนข่าวร้ายก็คือเรายังมีเกมที่เหลืออีกประมาณ70เกมแต่ก็ถือเป็นการออกสตาร์ทที่ดีกับชัยชนะเพื่อความมั่นใจเราพยายามเตรียมเกมเรามีเวลาประมาณ 2-3 วันในการเตรียมตัวแต่เราแก้ไขสิ่งที่ขาดหายไปหลายอย่างด้วยความมุ่งมั่นของเราทุกคนทำเต็มที่แค่นี้ก็พอแล้ว คุณคงจินตนาการไม่ออกว่าผมมีสิทธิพิเศษและโชคดีมากแค่ไหนกับการได้มาใช้ชีวิตและประสบการณ์เหล่านี้กับกลุ่มนักเตะที่น่าทึ่งพวกเขาทั้งหมดเป็นเพื่อนกันครอบครัวของพวกเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดมันน่าเหลือเชื่อมากสำหรับผม ระวังการใช้สถิติกับเราเพราะเรามักจะทำลายสถิติเหล่านั้นเป๊ปเสริมนี่นะครับทางด้านบอสเป๊ปของเราก็ได้ออกมากล่าวถึงทางด้านโรดี้นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางที่แสนสำคัญแต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่าทางด้านมาเตโอโควาซิชก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับในเกมนี้แม้ไม่มีโรดี้นะครับแต่ว่าโควาซิชก็ลงมาทำหน้าที่แทนนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ออกมาดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับช่วยบิวอัพเกมได้นะครับเกมรับเจ้าตัวก็ช่วยได้เยอะนะครับที่สำคัญนะครับเจ้าตัวยังยิง1ประตูได้อีกด้วย เรียกได้ว่าผู้พันโควาซิชนะครับตอนนี้นะครับ สามารถขึ้นไปแข่งกับทางด้านโรดี้ในการแย่งที่จะเป็นตัวจริงได้อย่างเต็ม 100% กว่าฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ามาเตโอโควาซิชนะครับเพิ่งมาอยู่แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เข้ากับทีมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวปรับได้แล้วนะครับ มันแน่นะครับสำหรับกองกลางตอนนี้ไม่ต้องหาใครมาเป็น backup แทนทางด้านโรดี้แล้วนะครับมาเตโอโควาซิชเนี่ยแหละครับที่เป็นคนที่จะมาเป็นตัว backup ให้กับทางด้านโรดี้ได้ มาดูข่าวต่อมานะครับเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทางด้านซาวินโญหลังจากมีอาการบาดเจ็บใน 45 นาทีแรกนะครับ เจ้าตัวเจ็บมากแค่ไหน แอดมินจะตอบให้นะครับทางด้านบอสเป๊ปนะครับก็ได้บอกว่าเท่าที่ดูแล้วสำหรับซาวินโญเห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เขาไม่ได้เจ็บมากนี่นะครับทางด้านบอสเป๊ปก็ได้ออกมากล่าวถึงทางด้านซาวินโญนะครับที่ส่งลงเป็นตัวจริงในเกมเปิดหัวเจ้าตัวนะครับทำได้ดีมากๆยอดเยี่ยมเลยนะครับเกมนี้บอกได้เลยว่าแมนซิตี้ของเราได้ของดีมาอีกหนึ่งคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับถ้า เจ็บไม่มากก็ขอหายไวๆในเกมหน้าก็ลงมาเล่นให้กับแมนซิตี้ของเราต่อนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเรือตบรางวัลโรดี้จับต่อสัญญาพร้อมอัพค่าเหนื่อย แมนซิตี้ของเรานะครับแสดงความตอบแทนความสำคัญของโรดี้ด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวนะครับพร้อมกับจะอัพค่าเหนื่อยให้มากกว่าเดิมเป็น2เท่าเพื่อให้เจ้าตัวอยู่กับแมนซิตี้แบบสบายใจไปนานๆโดยค่าเหนื่อยครั้งใหม่ที่จะอัพให้โรดี้อยู่ประมาณ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนอกจากนี้นะครับแมนซิตี้ของเรามีการ เจรจาเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะครับแต่ว่าการต่อสัญญากับโรดี้นั้นมีความสำคัญเป็นอันดับแรก ก็คือที่บอกว่าเป็นอันดับแรกนะครับไม่ได้หมายความว่าทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับมีความสำคัญเป็นอันดับ2นะครับนักเตะทุกคนในแมนซิตี้ของเรานะครับมีความสำคัญเท่าๆกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครที่แสดงผลงานออกมาได้เป็นรูปธรรมมากกว่าคนคนนั้นก็จะได้รับการเพิ่มค่าเหนื่อยให้นะครับ อยู่นักเตะของเราแต่ละคนที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ก็เคยเพิ่มค่าแรงให้นะครับรวมถึงทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับก็เพิ่มค่าแรงให้ ตอนนี้นะครับก็เป็นคิวทางด้านโรดรี้นะครับก็พร้อมที่จะต่อสัญญาแล้วก็อัพค่าเหนื่อยต่อนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับเรียกว่าเป็นข่าวที่น่าเศร้าใจจริงๆสำหรับทางด้านคายวอลเกอร์นะครับ ไม่ให้อยู่บ้านเมียไล่วอลเกอร์ เดอะซันแท็บลอยจอมเสือกนะครับเปิดเผยว่าทางด้านคายวอลเกอร์แบ็กกัปตันทีมแมนซิตี้ต้องเก็บข้าวของออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของสโมสรหลังจากที่แอนนี่คินเนอร์เมียของเขาเตะออกจากบ้านนะครับปัญหาครอบครัวของกองหลังของทีมชาติอังกฤษนั้นต้องขึ้นลงขึ้นศาลอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าเลี้ยงดูของเขากับลอรินกูดแมนที่เป็นกิ๊กนะครับโดยเมื่อเดือนก่อนระหว่างที่ขึ้นศาลเขาดันไปด่าลอรินกูดแมนคู่ขาเก่าว่าเป็นพวกโลภมากนะครับแน่นอนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้คินเนอร์เมียหลวงไม่พอใจหนักและสั่งให้ผัวรักของเขาออกจากแมนชั่นนะครับรายงานได้ระบุว่าตอนนี้อพาร์ตเมนต์ที่เรือใบสีฟ้าเป็นเจ้าของ ตอนนี้นะครับเป็นที่นอนเป็นที่อาศัยของคายวอลเกอร์กองหลังของแมนซิตี้ของเราในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับวอลเกอร์กับคินเนอร์แต่งงานกันเมื่อปี 2022 นะครับโดยทั้งคู่มีลูกด้วยกันถึง 4 คนนะครับทั้งคู่นะครับเคยเลิกกันไปเมื่อปี 2019 ก่อนที่ทั้งคู่จะปรับความเข้าใจกันมาอยู่กินกันอีกครั้งแต่ก็ดันต้องเจอเหตุเตียงหักผลล่าสุดเพราะความซุกซนของฝ่ายชาย นี่นะครับก็เป็นข่าวของทางด้านคายวอลเกอร์นะครับก็ขอให้ปัญหานี้นะครับจบลงโดยไวนะครับแล้วก็ขอให้ปัญหานี้นะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคายวอลเกอร์เป็นกำลังใจให้นะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันไปที่คอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ